ทักทายสบายดีพบกันเส้นเก่าเส้นเคยกับสาวดาวน้อยคือเก้าวันนี้กลมาหามาโซนพี่น้องเ้ยมาหาอยู่หากินมาหาเก็บผักเก็บหญ้านี่แหละผมมีเนากินสาวดาวก็เลยว่ามาหาพักหาพี่เลยมือลุมือนึ่งจักรีได้พี่เลยเดี่วไเสียวมาหาเก็บผักม่วงหาเมืองนอค่าหาเนอข่ากัจักสีป่งเลยโบลยนี่เลยไปหาลองเมืองนี่แหละป้าพี่น้องไปหาเนื้อ่้าน้ำเดียวพักหรือว่านอคข้าก็อยู่ในโซนมั่นพี่น้องเลยอยู่ในโวุพูดเลย เดี๋ยวก้อนเชี่ยเฮาน้าเฮาหาเลา่บางแถวเดินนี่ลงบางกอนบางทีเฮ็ดอ้อยเดี๋ยวเฮาหาเบิังนั่งอยู่ในนี้ก็มี่พังมงก็ได้ก็พอได้ยิ่ได้จังวะได้ว่ายเี่ยเฮาไปเบิังอยู่ในเด้นี่อันนี้คือพังมงพี่น้องเอ้ยบ้านดาวเอิญพังมงแต่บ่ัวบ้านพี่น้องน่ะเอิญพักพี่เลือดอกแต่ว่าสิหามานึงน่ะพักอันนี้แหละสิเอิญคือกันหมดเลยเนอะบ้าเฮาหาเลา่บางเฮ็ดแถวเดินก็พี่น้องเอ้ยก้อนเชี่ยเฮาก็ได้ แถวเดินแถวโตอบนเท้าเคยหานะฝนกระตุกๆแกย่ๆยังมึงเธอเฮ็ดรักอ้อดาวกับบริมาไปหาแต่นั้นกับบริมาอีกนี่มีเอลี่ได้พี่น้องไอ้นี่นะลักอ้อีอลีได้เป็นบานละบานดอกง่ายแล้วเฮ็ดบดเฮ็ดบดไปหาเลาะแถวเดินนี้เลยจ้ะ มีอะไรพี่น้องนะ่ะบอลระดอกแล,ล้วเลยอนนี้เล,บลยบอได้หลายดอกห้มันก็อ้อทั้งหน้าก็มีอีพี่น้องนะ่ะปาดเหตุหลักอ้อแล้วเนาะดาวเราว่าสิมาหาเก็บพักเสนอได้เห็ดผมสุขดีอยู่ได้เนาะนี่นะ่เอ,อื้อ เห็ดอแล้อเวน้พี่น้องเนาะป่ะ,ปะหาเลาะมังเถาะทนได้สักคันวาเป็นนี้กันนะวางนี้กันแต่มันบานมาเลยครหบมาถึงขั้นว่าเท่าแล้วฮบกะกินเป็ดอยู่พอดีกินนะนะพี่น้องวางวอเป็นว่าเท่าเกินนะนะนี่ได้ยู่ได้อยู่ นีบ่บานอีกแล้วบานอีกแล้วพูดทางนั้นก็นพี่น้องอ๋อนี่พูดทางนั้นกันน่ะนั่นกระเมนเห็ดบดอ้ออีกแล้วนะพี่น้องเนาะพูดทางปนก็บเห็นบาพี่น้องก็เก็บเลยจ้ะกามีเห็ดข้างนี้ไงคือสิได้เห็ดนี่แหละ เก็บผักก็ได้เฮ็ดนะพี่น้องเนาะน่ะได้หลายเติบเลยได้นดาวก็ไม่ทู้แล้ไปเฮ็ดอ่อนะนะข้างในมันแดดเนาะตรงกลางนี่ก็ได้หางกระวานนี่แหละฝนตกอีกก็ได้ดาวเราว่าสิมาหาเก็บผักมื่อน,นึงมาเห็นเฮ็ดกับเก็บเฮ็ดพร้อมนี่ รดอกรได้ได้พี่น้องโมอไหลเอ่อตามโตเพราะมันซุมเน่ฝนตกแล้วก็แถวเดินเนี่น้มันก็ร้อยเออถ้าเป็นหอนง่มันก็โบ่เอาเฮ็ดก็ได้นี่บ้าเก็บไปเก็บมากะเฮ็ดกะชิพอแก่งคนได้นรพี่น้องเนาะโตนี้ก็มีหีดอกนึงโตแล้วดอกลราส่งไปนี่แหละมาลงมาไหล มาตอนนี้กมะมาฮอสดสตรแล้วพี่น้องเอ้ยนี่สวนมันอีพอค่มันกับบเป็นนะมันนมมาแนมซ้ำนี้มันหลายปีแล้วดินมันบดีนะปุ๊มันกับโบเป็นซ้ำนี่อันนี้ก็คือพักมงที่ดาวว่าชิมาเกบอันนี้แหละพี่น้องอันนี้เป็นป่าอยู่นี่จากว่าพอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะตั้งใจว่าสิเก็บพักนี่มือละ โลเมือนึงนี่แหละผักม่วงจะมาแล้วก็บ่รอซาแล้วพีน่น้องเฮาก็เอาเลยเด็ดเอาดาว่าสิมาหาพักแลก้วก็หานอคาหาอคาก็จักมีบ่มีดอกคิดวาสิซื้อยังบ่ทันได้เบิง่งซดจักปองแล้วบ่เลยด้เนาะค่ะกใ้นก็หากตกนี่ ตัดมาตอนนี้กะนี่ทั้งโมงเราก็เก็บพ่อเลยพี่น้องไอซัมนี้ก็พ่อแหละพ่อนึงเลยวันนี้เ้าสิไปเบิ้งนอค่าต่อพี่น้องไอเดี๋ยวนอค่าหนที่อยู่โซนทั้งหน้าทั้งพุนอีอันนี้น่ะเป็นโซนมันอีพอเลยในพักไอหน้าทั้งโมงแล้วมันเกิดอยู่ในนี่แต่นอค่าน่ะแม่ปุ๊บไปโซนทั้งหน้าพุนบนดาวเคยไปเก็บเพชรบนคอนเพชรพุนท่านะปะไปเบิ้งนอค่าพี่น้องเช็กสิมีบนใ้เลยไปเบิ้งนกันเลยยังบมูันในแงาขนี่นะนอค่าก็ได้

มึงคนดีก็พักนี่โนค่ากันยังบุญเงามึงูโซนกะความมันฮกไม่ได้ทางง่าทางไปเลยมันพี่น้องเอ้ยเป็นทางโซนมะนัดส่วนโนค่าแล้วก็ป้าเห็ดพร้อมพี่น้องเลยอย่าเห็ดออกก็มาหาแถวนี้แหละ ต้นกะฮกๆเด้อโถมีครบหมดเนาะค่ะก็มีแต่ซ่ํานี้พี่น้องยังบมีอันยาวกัปลองเบิ่งก่อเลยก็ซ่ํแต่นี้แหซนี้ก็เอาซนี้เลยนะพี่น้องเนาะมันบ่มี ตัดมาตอนนี้ก็เอามาแล้วแต่ส่วนนะพี่น้องนี่เนาะเ้าก็ได้น้วยหนึ่งนี่นะได้สี่ห้ายอดหนึ่งเพราะว่ามันยังหันในป่งพี่น้องไอฝนยังหันในตกหลนะส่วนก็ฮกได้คือว่าวขาเนี่ยก็เลยบ่มีไปเลยพักข้าเสร็จได้แล้วก็ได้เฮ็ดพร้อมอยู่รุมนี่สรุปแล้วก็ได้ทุกอย่างมากวันนี้ก็เนะบ่ได้รุบไปแล้วเนาะเนาะข้ได้อยู่แต่บ่หลายพักเฮ็ดข้าก็ได้หลายเติบได้พี่น้องเอเก็บแล้วก็ ชดีพ่อแกงพลละเฮ็ดก็ได้จำน,นี้ได้มันนี้ก็ได้ทุกอย่างเลยตั้งใจว่าชีมาหาพักมาแล้วก็เห็นเฮ็ดแล้วก็เอาเฮ็ดน้ำพักห้าก็ได้พอนึงวันนี้นเ้าก็มีแต่ซีมือแล้วพี่น้องไอ้บันนี้ก็ได้ได้ขูนแล้วก็ห้าก็มือนึ่งมือน,นึ่งพักนึ่งอันนี้แหละซักมือพี่น้อง